ก็เปรียบเสมือน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
แกงหลายหม้อ
วันนี้เรา
เหมือนแกงหลายหม้อ
พาเพื่อนๆมาเที่ยวงานทำบุญ
หลวงพ่อก็หลายองค์
ปิดทองฝังลูกนิมิต ด้วยกันนะคะที่วัดศรีบัวทอง
อานิสงส์ก็ต่างกัน ไปถึ
ตำบลศรีบัวทอง
ง การบูชา
อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทองบ้านเราเองค่ะทุกคน
ตัดหวาย
งานนี้ก็มีถึง
หวายก็
วันที่
มีหลายเล่ม
วันที่หกมกราเลยนะคะทุกคน
สามารถตัดหวายกันได้เลยสามารถตัดหวายกันได้เลย
ในช่วงวันหยุด ใครว่างก็มาเที่ยว ทำบุญรับปีใหม่
ให้เงินไหลเข้ามากอง
ขอพรหลวงพ่อ
นั้นไหลเข้ามาเกยกัน
ด้วยกันนะคะ
คุณพี่สาวจ๋า
ส่วนนี้ก็เป็นบริเวณ
ตรงกันเข้ามาช่วยบวชนาคสักองค์
หน้าวัดนะคะ ส่วนอุโบสถ
มาร่วมกันเพื่อที่มากัน
ที่เราจะเข้าไปปิดทองอยู่ด้านในนี้ค่ะ
มาร่วมกันมาร่วมกัน
ให้ชมบรรยากาศของงานเลยนะคะทุกคน
วัดศรีบัวทอง จะบวชนาคหมู่ในวันที่เจ็ดในวันที่เจ็ด
ชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
เครื่องอัฐบริขาร ยังไม่มีมากันเนี่ยได้ยินเสียงการประชาสัมพันธ์ก็มาร่วมกันพี่น้องมาร่วมกันร่วมศรัทธาทำบุญสร้างกุศลกันแม่จ๋าแม่ ได้ยินเสียงพรเทศเดินตรงกันเข้ามาเถอะช่วยนาคกำพร้าเขาไม่มีพ่อเขาไม่มีแม่ไม่เหมือนอย่างพวกเรามีทั้งพ่อทั้งแม่แต่เจ้าบุญทิ้งเนี่ยเกิดมาเกิดมากำลังจะคลอดเนี่ยคลอดมาได้ครึ่ง
อย่าบอกบุญ
แม่จ๋าเชิญเจ้าค่ะ
ที่ตัดมากกว่าเนี่ยก็นะ อามิสทานหมายถึงอะไรอ่ะการทำบุญด้วยสิ่งของอนุโมท่นาบุญหนึ่งร้อยบาทสาธุด้วยหนู
วันนี้มีโอกาสได้ร่วมบุญแม มีโอกาสได้ร่วมบุญบวชนาคสักหนึ่งองค์
ให้หนูขยันเรียนนะลูกนะอ้าวรับโอ้โหจับได้ก่อนจับลูกจับได้ก่อน
สร้างประสงค์สืบศาสนากัน
โอ้สาธุด้วยบุญ
บุญใหญ่ขอบิณฑบาตหนึ่งองค์ได้ไหมคุณผู้หญิง
ขยันเรียนนะลูกนะการเรียนได้จะอ้าวรับไปเลยหนูนี่รับมานี่เลย
มากันกลุ่มใหญ่ขอบิณฑบาตหนึ่งร้อยบาทสักองค์หนึ่งได้ไหม
นี่จับนี่จับนี่เลย อ่าเดี๋ยวเด้ออ่าเดี๋ยวโหลดลูกอ่ะโมทนาบุญนะลูกนะ
วันนี้มีโอกาสเข้าวัดศรีบัวทอง
ขยันเถอะความขยันความอดทน
อยากจะขอบิณฑบาตบวชนาคสักหนึ่งร้อย
ทำให้คนเป็นคนดีนะลูกนะ เอาอีกนี่
มีโอกาสได้บวชนาคสักหนึ่งองค์
สาธุด้วยขอบคุณเลยทำของเราไว้เถอะ
สร้างประสงค์สืบศาสนาสตางค์มาขอบวชใครหนอ
ทำ
จะช่วยเด็กกำพร้าได้เอาแม่มาเร็วมามา
ทำบุญทำทานด้วยการตั้งวิมานไว้กองคอย จะทำมากทำน้อยทำบ่อยๆ
ช่วยเด็กตาดำๆหน่อย เออเด็กเอาคุณผู้ชายเชิญจ้ะเออวันนี้มีโอกาสได้บวชนาคหมู่
ก็ได้บุญรับเอาเถอะ หนูไปติดเองก็ได้นะ สาธุด้วยบุญเลย
ชูนาคใหม่เป็นนาคกำพร้าเออเป็นนาคกำพร้านาคสงสารนาคกำพร้านาคสงสารไม่มีพ่อไม่มีแม่มีโอกาสได้แม่บุญผู้ชายคุณนายผู้หญิงได้ มาร่วมในการทำบุญบวชนาคหมู่ชูนาคใหม่ร่วมกันสร้างพระหนึ่งองค์แม่ ร่วมกันสร้างพระหนึ่งองค์สร้างพระสงฆ์สืบศาสนา บาทสาธุจะปกป้องรักษาจะเออวันนี้มีโอกาสได้มาทำบุญกับหลวงพ่อหลวงพ่อก็มอบของดีให้แม่จ๋า แม่โอ้โหใส่เสื้อสีชมพูมาแวะก่อนแม่จ๋า วันนี้วันดี วันนี้วันดีอยากจะให้แม่ได้มีโอกาสได้สร้างบารมีการบวชนาคแม่จ๋า ฉันอยากจะขอบารมี ฉันอยากจะขอบารมีของแม่ช่วยบวชนาคกำพร้า ที่ไม่มีพ่อไม่มีแม่กันเออช่วยกันช่วยกัน ช่วยเราได้ฉันก็เลยประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องที่มาร่วมกันทำบุญสร้างกุศลร่วมบารมีร่วมกันเป็นเจ้าภาพนาคสักคนละองค์หนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวคุณผู้หญิงมาช่วยหน่อยนะ ถ้าช่วยบวชนาคสักองค์ได้ไหมหนึ่งร้อยบาทตอนนี้ตอนนี้จะถ้าแลกตังอยู่ข้างหน้าแต่ถ้าจะช่วยบวชนาคอยู่ตรงนี้จะโอ้ยวันนี้ชื่นใจคุณผู้ชายคุณนายผู้หญิงเจ้าขา มาถึงวัด สีบัว ช่วยไอ้ทิ้งมันได้บวชหน่อยให้ได้เข้าสู่โลกกาสาวพักได้เข้าไปกราบพระอุปถาท่องคำนาคเอสาหังพันเตสุอิละบาลินิพุตตังมิตังภัควันตังสรณังคัจฉามิจะโบสถ์ใหม่ ช่วย
ที่เราได้
มา
นะ
น่าสงสาร
ก็ได้ทำหรือไม่ได้ตั้งใจเราก็ปิดกรรม
ที่วัดสีบัวทองพ่อจ๋า มาช่วยพาแม่
อย่าลืมติดตาม
หลวงพ่อผู้ใหญ่ใจด
ติดตัวี
พาแม่เศรษฐี
มาทำบุญทั้งท
ใจพระ
ี
มาแวะทำบุญสร้างพระกันนะแม่จ๋า
ที่วัดศรีบัวทองเรามาตั้งกรรมตัว นะ เราก็มาได้เป็นทอง
เจ้าค่ะ มาจากไหนกันมา
มีโอกาส ให้กับท่านทั้งหลาย
รู้ ทำบุญพระกันแล้วหรือยังคะเออเอามาวัดใกล้ๆขยับขยับเข้ามา
ภายในพระอุโบสถนะคะ มาปิดทองฝังลูกนิมิต ลูกนิมิตลูกเอกกันค่ะ สาธุนะคะสาธุ
เชิญจ้ะ
สาธุ สาธุบุญรักษานะคะ ลูกนิมิตลูกเอก ที่อยู่กลางใจโบสถ์นะคะ
อิติบูชาจากมหาราชา
ที่ดินจึงสินคุมทรัพย์ รองรับอุโบสถ
ก็ตัดครับบาทก็เดี๋ยวตัดหวายตายเสด็จตัดได้ของดีของใช่ไหมนะ
ที่เราสร้างกันไว้ ในอนาคตข้างหน้าเราจะได้มีที่ดินเป็นของเรา
เออจะทำบุญตัดกรรมก็เอามีดตัดครับ
ชาวพุทธเราเชื่ออย่างนั้นเชื่อว่า
ขอให้มาน้ำอีกหนึ่งท่านหมดแล้วหมดเลย
เอา เอาไปปิดทองเสร็จก็ไปทำบุญผูกผ้าใบเสมา
หมดแล้วหมดเลยไม่มีไม่มีแล้ว
ด้วยผ้าสี
เออไม่ต้องเอกไม่ต้องเอกเข้าวัดไปเลย
สามสีครับ เออเวลาเราจะผูกผ้าเนี่ยเราก็ต้องเอาผ้าสามสีผูกเสาเอกเสาโท
รวย เอาเหลืออีกสี่ท่านครับ อีกสี่ท่านครับเข้ามาเข้ามา
เวลาเราไปออกรถ
สี่ท่านนะพี่น้องสี่ท่านหมดเอ้า
นะ ป้ายแดงเราก็เอาผ้าสามสีมาไหว้แม่ย่านางรถของเรา
รวยเออเอามาเอามาเอามา มาบูชานาคอ้าว และเวียนกันเข้ามามี
แพงนะ
ทำบุญ
ศรัทธาขอ
เออสิบ
แล้วรับบุญรับ
เชิญ
บาทเท่ากับห้าบาท
พรกันชื่นอกชื่นใจแล้วนะคะ
สักครู่นี้ ท่านผู้พันจิรพันธ์พันโทนะทำราชการบำนาญ
ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่
เออไป
ค่าทำยี่สิบบาท
ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
บวชอีก
เออ